เจี๊ยบตัวเมีย
ตัวเมียก็ไม่เป็นไรแล้วเราฉีดยา
ตัวเมียหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วเป็นตัวเมีย
ตัวเมียไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวนี้เราฉีดยาได้
นั่นน่ะเป็นตัวเมีย เอาเลย
ถ้าอยากได้ไม่ต้องกลัวหรอกเราฉีดยาได้
น่ารักอะเจ้าอ้อยมันเหมือนหมาฝรั่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
เจ๊ส
เฮ้ยเอาแค่นี้เหรอ เฮ้ยเอ้ยเอาไปอีก
โอ้
เอาอีก
เอาไปอีก
มันจะไหวแล้วแอน
เอาไปอีกเยอะๆมันพูดดิมันเผา
เดี๋ยวมันเฉา
เฮ้ยบ้านเรามีเป็นสิบตัว
โอ้ย
อะไรยกเขาเลยเดี๋ยวด้วย
เธอก็เลี้ยงมั้งสิ
มันจะโดนรถอูก็เที่ยตัวของเรานั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เธอเลี้ยงเธอเลี้ยงเยอะๆมันใจบุญเธอเลี้ยง
เอาตัวเดียว
ไม่ใช่ก็กลัวมันจะเหยียบหมารถอ่ะ
เยอะ
เอาไปอีกเอาไปอีก
น่ารักอ่ะตอนนี้เนี่ย
พี่แอนเขาไปบอกคนที่ตลาดเขาอยากให้เอาหมา
มันใช่ มันใช่เอ้ยหยา
น่ารักนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวเนี้ยแต่เมื่อวานแล้วเห็นแล้วตั้งใจเลยตัวเนี้ย
หางมันด้วย
อืม
ใช่เลยดู เฮ้ยจับหมูแล้วทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
น่ารักเชียว
พวกเขมรน่ะดิ
ๆกินเหล้าอ่ะดิ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เขมรกินข้าวไม่กิน
อ่ะยิ้มอยู่ยิ้มดังกะนี่ดังกะนี่กะ
โอ้ยหาเอ้ย
อุ้ยเอ้ย